XLS นะครับผมยก สอง นิ้วยาง สามสิบสาม กับหน้า Raptor สวยๆแบบนี้นะครับ นะฮะวันนี้ราคาตัวนี้นะครับผมมีพร้อมส่วนลดพร้อมการตกแต่ง แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าชอบแบบไหนนะครับผมกับตัวนี้นะลูกค้าเลือกที่จะแต่งนะครับผมกับงานกระจังหน้าเป็นงาน Raptor สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีไฟมีไลท์สามจุดเนาะจะเป็นไฟสีขาวหรือสีเหลืองเราสามารถเลือกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบแบบ แอล อี ดี เป็นแบบ C-clamp แล้วนะ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำจะเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขานะฮะตัวนี้จัดมาล้อขอบ ยี่สิบ นะครับผมประมาณลบยี่สิบสี่ นะ กับงานยางแอมป์สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมงานตัวนี้ไม่ต้องบอกครับว่าเทพมากครับผมงานยางแอมป์ตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ขุมกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ลายสติกเกอร์ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะมาแบบเล่นลายนิดเดียวเองนะครับผมกับด้านข้างตัวนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังคำว่า Ranger แล้วก็เป็นรูปขวดแบบนี้เลยนะฮะที่ขาดไม่ได้คืองาน roll bar เป็นงาน Hamer นะครับผมงาน roll bar เป็นงาน Hamer นะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นฟอนต์ FORD นะครับผมแบบนี้เลย แล้วก็งานกันชนท้ายเป็นงาน Hamer เหมือนกันนะครับผมอยากได้แบบไหนนะครับ ยังไงทักแชทหรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
You can do anything you set your mind to, man.